500 หาร 76
สวัสดีครับ FC ตอนนี้เราก็คำนวณหลังคา กันนะฮะ
นี่มาดู
วัดมาแล้วเมื่อกี้
500 หาร 76
หลังจากที่เราทำโครงเสร็จแล้วเมื่อกี้
500
หาร76
หาร76เป็น 6.57
57
6แผ่น7แผ่น
7 แผ่น
7 แผ่น
7แผ่นก็เหลือเศษอีก
ตีไป7 แผ่น
7 แผ่นเหลือเศษเราค่อยตัดก็ได้
เออเอา
เศษสุดท้ายถ้ามันยาวแค่ไหนเราก็ตัดเหล็กเลยก็ได้
เอ
อันนี้
อ
มุงให้มันเกินเลยก็ได้
คือสูตรอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าคำนวณออกยังไงเนี่ย
สูตรคำนวณ
สูตรคำนวณหลังคา
แผ่นเมทัลชีต
อะไรคูณอะไรทำไมถึงเป็น 500
สังกะสีนะลูกพี่
อ่ะสังสีเหรอ
สังกะสี 70 70เอา70ดิ
สังสีใช่ไหมไม่ใช่ลูกซิ่งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สังกะสีสังกะสี
อุซิงมัน
สังสีเท่าไหร่วะ หารเท่าไหร่วะ
70
70เหรอ
เราจดไปก่อนไหม
โอ้แต่ว่าเมทัลชีตหาร76นะเนาะใช่ไหม
76สังกะสี 70
แต่สังสี
70
หาร70นะ
7 7.14
7แผ่นกว่า
8แผ่นเลย
7 8 แผ่น
หาร 100 หาร70ใช่ไหม ก็โอเค
8 แผ่น
8แผ่น
8แผ่น
ก็เป็นสูตร
สังกะสีก็คือ8แผ่น
สังสีหาร70นะ ถ้าเป็นอลูซิงก็หาร
ไอ้สังกะสีมันพอดียาวสุดเลยใช่ไหม
ประมาณ12 ฟุต
2 ฟุต
12 ฟุต
มันมียาวสุด 12ฟุตอะ
2 ฟุตความยาว
12 ฟุต
ยาวสุดเลยใช่ไหมมันไม่พอดีใช่ไหมกับนี้ไม่อะต้องต่อไปอีกเหรอ
ยาวสุด ไม่ต่อพอดี
มันจะเลยฝั่งละประมาณ10-20 เซน
เหรอ
พอดีเลย
หัวท้าย
โอเคโอเคทั้งนั้น
ก็มันจะพ้นเหล็กมานิดนึงพอดี
ประมาณนั้นแหละ
ผลเหล็กมันนิดนึงก็ถือว่าสวยโดยปกติ
ติดเหล็ก
ก็เป็นเทคนิคการคำนวณเนาะคำนวณวิธีคำนวณ
ใช่
อ๋อนี่คือโชว์เทคนิคการคำนวณ
เทคนิค
โชว์ อยากให้รู้ว่ามีความรู้
จ้า
เราก็ไม่ไปกันเกลือเขา
อยากจะประกาศให้โลกรู้ว่ารู้มีอนา
ก็ รู้เก็บไปบ้างเถอะอย่าไปโชว์มากเถอะ
เจ๋ง
โอเคครับผมเดี๋ยวเรา
เห็นว่ากัปตันอยากทำ
ก็จะไปซื้อ
รีสอร์ทไงเผื่อจะได้ไปทำเอง
เดี๋ยว แล้ว
สังกะสีทั้งหมด8 แผ่นด้วยกัน
เสร็จเรา
<laughs> ประมาณนั้นเลย FC เนาะก็คำนวณได้คร่าวๆประมาณ
ครับผม ก็ถ้าเป็น
ก็เหลือ
นี้นะฮะ
เมนชีตก็หาร 76 FC ถ้าเป็นสังสีเอกกี้บอกว่า
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือมุงหลังคา
โอเคครับผม
หารด้วย 70 นะครับก็มาดูว่าความแม่นของตัวจะแค่ไหนนะครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อมา ไปซื้อก่อน ประมาณ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เหลือ
กล่าวได้ไม่ใช่ช่างเลยผมจบช่าง YouTube เลย
น้ำละลายหมดแล้ว ไม่ก็
ผมจบช่าง YouTube นะ
ไปไหนช่างเถอะเราพอรู้ก็ไปเป็นกันเถอะ ก็
FC ตอนนี้ก็ได้คำนวณ
โอเคครับ FC
สังกะสีแล้วนะครับเดี๋ยวเราหลังจากนี้ก็จะไปซื้อสังกะสีแล้ว
นี่ก็ฝากไว้
FC เนาะ นะฮะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ นี่
เวลาไม่รอใครนะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเหลือแค่ เชื่อมให้เต็มเนาะเพราะว่าผมเชื่อมแต้มไว้เพื่อที่จะยึดเฉยๆนะครับ FC นะเหลือเชื่อม ให้มันเต็ม หน้าเต็มเหล็กเนาะเพราะว่าเมื่อวานเหล็กเชื่อมหมด <laughs> ลวดเชื่อมหมดนะฮะผมก็เลยเชื่อมเฉพาะให้มันยึดมันอยู่แล้วก็ ขากลับมาเราไปซื้อสังกะสีซื้อเหล็กเชื่อมนะครับแล้วก็ลวดเชื่อมเนาะเราก็จะ เชื่อมแล้วก็ พ่นสีเก็บวันนี้ก็จะได้มุงเลย FC นะฮะเพราะว่า วันนี้ท้องฟ้าสดใส เป็นใจมากๆเลยพี่น้องเป็นใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ จะได้มีห้องน้ำที่มัน มีหลังคาใช้สักทีนะครับ หลังจากนี้ก็ เรื่องระบบไฟระบบพื้นระบบอะไรก็เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เราเอางานหลักนี่ก่อน นะครับประกันฝนเนาะเวลาเข้าตอนหน้าฝนนี่ลำบากมากเลย FC นะ เออเอาโอเคครับ ขอบคุณมากๆ FC ทุกท่านทุกท่านนะครับ ที่ทำให้เอกกี้ซียูได้มีห้องน้ำเนาะนะครับ แล้วก็รวมทั้ง ย้ำแล้วย้ำอีกนะ ที่ท่านกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คุณแม่วารุณีคุณแม่เพ็ญศรีที่มอบเงินให้ท่านละ 1,000 บาทนะครับทำหลังคาก็ขอบคุณมากนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่สนับสนุนด้วยการรับชมคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์ทุกท่านมีส่วนทั้งนั้นนะครับ ที่ทำให้เอกกี้ซียูได้มีนะครับวันนี้นะครับผมเอาเอกกี้ซียูก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า FC สวัสดีครับสั้นๆบ๊ายบาย